สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ จ้าทุกคน มื้อนี้แม่พามาเอ็ดกินเนาะ เอ็ดอาหารแลงเนาะทุกคน ก่อนจะเอ็ดแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเด้อจ้าทุกคน มื้อนี้แม่พามาเอ็ดเมนูหมกปลาเนาะจ้าทุกคนนี่
หมกปลาหยังมื้อนี้
อัน อันนี้จะเป็นหมกปลาค่อใหญ่เนาะนะคะ
ปลาคอเหยื่อปลาหยังปลาคอเหยื่อ
ปลาปลาช่อนยักษ์นะคะ นี่ นี่เป็นโหปลาโหปลาคอเนาะ อัน อันนี้คือแม่อัน
ครับ
ซับเรียบร้อยแล้วเนาะเฮอพ่อบ้านเพิ่นเอ็ดโคเฮอเรียบร้อยแล้ว
มีไข่นำเลยพี่
นี่เหยื่อได้ทุกคนนี่เบิ่งสังเกตจากโหเนาะโหปลานี่เหยื่อซ้ำซ้ำขาแม่นี่แหละ
เกือบสองกิโลครับพอดีอัน
แม่น
มันถึกจั่นพอเนาะไข่จั่นอยู่โหย
แม่นเนี่ยค่ะเบิ่งเบิ่งสภาพโหปลาเนี่ยเครื่องเครื่องก็จะมีวุ้นเส้นเนาะมีวุ้นเส้นมีมะเขือคือมีตะไคร้มีดอกหอมนะคะ แล้วก็มีผักอีตู่เครื่องเทศแม่ก็จะมีอัน มีข้าวเบอเนาะข้าวเบอมะขิดตะไคร้หอมแดงแม่ตำเสื้อกันแล้วเนาะจ้ะทุกคน นี่ก็มาเบิ่งมาเบิ่งตอนปรุงเลยมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้มีตะกล้อง
<laughs>
เนาะแม่ก็จะมกกินแรงเนาะนี่ก็จะเป็นข้าวเบือเนาะแม่ก็เหลาซื้อ
คลุกเคล้าใส่กันเลยบ่
แม่นเนี่ยค่ะจะประมาณนี้ นี้เราก็เสิร์ฟเครื่องเสิร์ฟเครื่องทุกอย่างเนาะนะคะก็เป็นมะเขือเขือเนาะมะเขือน้อยนึงเนาะ
ใส่เพิ่นเป็นหยังก็คือนี่ดับคาวได้เนาะ
ดับข้าวแล้วก็มันจะมะเขือเขือมันแล้วมีรสส้มจักหน่อยตัดความเค็มแบบนี้นะอืมแต่ก็มีส้มแห้งดอกเสิร์ฟเอากลิ่นมันนะคะอันนี้จะเป็นดอกหอมเนาะ
ออก ออกส้มจักหน่อย ดอกผักบุ
ดอกโบ
มันก็จะมีรสชาติหวานเนาะ
หวานเนาะแม่ก็ล้างเรียบร้อยละแล้วก็วุ้นเส้นเนาะ
เส้นนี่เป็นเส้นเส้นแห้งเนาะมาแช่เอา
เส้นแห้งแม่แช่น้ำเดี๋ยวผักอีตู่นี่เดี๋ยวแม่เสิร์ฟตำหลังเนาะทุกคน เดี๋ยวแม่ขลุ่นซะก่อนเพราะว่ามันละซ้ำเนาะกะละมังละมีน้อยโพดบ่นี่เนาะค่ะแม่ก็เสิร์ฟเครื่องไปเรียบร้อยก็จะประมาณนี้วันนี้แม่ก็จะมาปรุงเนาะปรุงก็จะมีปลาแดกเนาะ ปลาแดะแม่ก็ใส่แบบทั้งแบบโขดกับแบบอัน
ปลาแดก
แบบโขดกับแบบปลาแดะดิบเนาะ นี่เป็นผงชูรส
แป้งนัว
ผงชูรสนะคะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
นี่ก็น้ำปลา อันนี้ก็จะเป็นปลาแดกดิบนะคะ ปลาแดกดิบมันจะมีรสชาติแบบ มันละเค็มแห้งนะทุกคนเราก็เลยต้องใช้ปลาแดกต้ม
อืม มันไปลึกกว่า
ตัดแมนค่ะ
จักไปบ่ได้ไปลึก
นี่ค่ะก็จะประมาณนี้
คือมันโหน่กว่านะพี่น้อง
วันนี้แม่ก็จะ
มันโหน่มันถึงกว่า
ขลุ่นเนาะ ขลุ่นให้มันเข้ากันนะคะนี่ทุกคน
อืมกลิ่นหอมของมัน
อืม
หอมปลาแดก
มกเสืออันนั้นเนาะแม่จะมกเสือใบตอง
เต็มกะละมังพี่น้อง
เต็มอีเลยได้หลายเติบปลาคอ
ปลาคอ ใหญ่ตัวเดียว
ปลาคอเยอะ
แล้วก็มีปลาคอน้อยๆส่ำหัวมือ
ปลาคอน้อยสองตัว
สองตัว
เนาะค่ะ นี่เนาะจ้าทุกคนแม่ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะปรุงเรียบร้อยละ ต่อไปแม่ก็จะเสิร์ฟ ผักอีตู่เนาะค่ะเนาะนี่ เสิร์ฟผักอีตู่ พอเสิร์ฟผักอีตู่แล้วก็ จะขลุ่นอีเทื่อนึงเนาะจ้าทุกคน นี่ แม่ก็จะเสิร์ฟผักอีตู่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอันตอนแม่ห่อใบตองเนาะจ้าทุกคน จ้าทุกคนก็มาเบิ่งวิธีการมกของแม่เนาะ มื้อนี้แม่ก็จะมกเสือนี่เนาะค่ะ มกเสือใบตองเนาะจ้าทุกคน เดี๋ยวหาใบตองก่อน นี่เนาะค่ะ แม่ก็จะตักป่าเสือเนาะ ตักตอนป่าเสือ มกละ มกละสองตอนเนาะ เสื้อมกละสองตอนวันนี้ก็เสื้อพักเนาะค่ะ เสื้อพักเสื้อตะไคร้ เสื้อวุ้นเส้นเนาะนี่จ้ะ โอ้เป็นตองก็น้อยหน่อยเลยทุกคน ใบตองก็น้อยแห้ง นี่เนาะก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วแม่ก็จะห่อเนาะนี่ค่ะ ก็ห่อธรรมดาเนี่ยแหละจ้ะทุกคน แม่ก็จะห่อแบบนี้ ห่อแล้วก็เอา เอาไม้กัดเนาะ แม่ห่อแล้วแม่ก็จะเอาไม้กัด นี่เนาะค่ะ ก็จะได้แล้ว หนึ่งหมกนะคะนี่ <laughs> หมกนึ่งแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนแม่ ห่อแล้วเนาะตอนเอาไปนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะจ้าทุกคนนี่ แม่กะ มกแล้วแล้วเนาะจ้ะ มกปลาแล้วล่ะ แม่ก็เอามาเสื้อซึ่งเนาะทุกคนนี่เอามาเสื้อซึ่ง แล้วแม่ก็จะนึ่งนึ่งเตาถ่านเนาะจ้ะทุกคน นึ่งเตาถ่านเนาะ เพราะว่ามันใช้เวลาเนาะใช้เวลาหึงแม่ก็เลย นึ่งเสื้อเตาถ่านนะคะนี่ไฟก็ติดแล้วเนาะจ้ะ นี่จ้าทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุกเนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะจ้าทุกคนกะ สุกแล้วเนาะ สุกเรียบร้อยนะจ้าทุกคน ใบตองก็เปลี่ยนสีแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอน ตอนแกะเนาะค่ะเนาะ ว่าเราเป็นตาแซบซ้ำเลยเนาะ นี่เนาะจ้าทุกคนก็ หมกปลาแม่ก็สุกแล้วเนาะเดี๋ยวแม่จะแกะให้เบิ่งเนาะ ว่าเราเป็นตาแซบอยู่บ่เนาะ หอนๆเลยค่ะ นี่จ้าทุกคน หมกปลาจ้า หมกอัน หมกปลาคร่อนะคะทุกคน ตัวนี้อันนี้ไข่มันเนาะหมกไข่มัน หมกปลาค่อนาเนาะค่ะเนาะหรือว่าหมกปลาช่อนนานะจ๊ะ มาจ้าทุกคนมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้ แม่ขอตัวไปกินข้าวแลงก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ